I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Say I'm really fine. 너와 함께 했었던
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรมาร์กหน้าสำหรับสาวๆที่มีปัญหาผิวหน้าลอกขุยนะคะ ลองมาทำสูตรนี้มาร์กหน้าดูนะคะ ปัญหาผิวหน้าลอกขุยจะหมดไปค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ ก็จะมีไข่แดงแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ไข่แดงนะคะ มีวิตามินหลายชนิดที่ดีต่อผิวอย่างวิตามิน A D B1 B2 แล้วก็สารอาหารต่างๆหลายชนิดนะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม ขจัดปัญหาสภาพผิวหน้าที่แห้งกร้านนะคะ ให้ค่อยๆเนียนนุ่มผิวใสชุ่มชื้นขึ้นค่ะ น้ำผึ้งช่วยบำรุงผิวหน้าให้อ่อนเยาว์ชุ่มชื้นแล้วก็เนียนนุ่มนะคะ น้ำผึ้งยังช่วยรักษาผิวหน้าที่แห้งแตกลอกขุยให้กลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้นได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ไข่แดงประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ทนความคาวของไข่แดงนิดนึงนะคะ เพื่อผิวหน้าที่สวยใสค่ะ สูตรนี้นะคะทำพอกเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ รับรองสาวๆที่มีปัญหาผิวหน้าแห้งลอกขุยนะคะ จะกลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้น ผิวหน้าดูสวยใสเปล่งปลั่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไปลองทำสูตรนี้มาร์กหน้ากันดูนะคะ ง่ายๆแค่ไข่แดงแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะสวยใสไม่แห้งลอกขุยนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ